สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Kun OIL Channel นะคะ วันนี้เราจะมากับหัวข้อน้ำเขียว บวกกับการที่มีขี้แดด บวกกับการที่มีซากแพลงก์ตอนตายแล้วลอยขึ้นมาพร้อมกันนะคะทำให้เราเห็นเป็นได้ดังภาพนี่นะ แล้วมันเกิดจากอะไรเรามีวิธีการแก้ไขยังไงนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องกล่าวแบบนี้ก่อนเลยนะ ปัญหานี้จะเกิดไม่ได้เลยหากว่าผู้เลี้ยงใส่ใจสักเล็กน้อยนะคะ ไม่ปล่อยทิ้งไว้ให้จนมีลักษณะแล้วก็อาการแบบนี้นะ ซึ่งอาการแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นภายในวันเดียวนะ มันเป็นการสะสมแล้วเกิดขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ แล้วเราปล่อยทิ้งไว้นั่นเองค่ะ สาเหตุนะคะที่ทำให้น้ำเกิดลักษณะแบบดังภาพนะคะ เป็นเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้ใส่จุลินทรีย์อย่างสม่ำเสมอนะคะ โดยเฉพาะบาซิลัสและน้ำแดงนะ ซึ่ง2ตัวนี้จะไปช่วยในเรื่องของการย่อยและลดของเสียนะ ตัวบาซิลัสเองจะทำหน้าที่ในเรื่องของกลางน้ำและผิวน้ำนะ ส่วนน้ำแดงเนี่ยจะทำหน้าที่ในเรื่องของก้นบ่อนั่นเองนะคะ เวลาที่เราไม่ได้ใส่2ตัวนี้นะ นอกจากว่ากุ้งลอกคราบอาหารเหลือและแพลงก์ตอนตายแล้วนะคะ ตัวพวกนี้เองเนี่ยก็จะไปสะสมอยู่ที่ก้นบ่อ เมื่อไม่ได้รับการย่อยนะคะ ก็สะสมเป็นปริมาณมาก พอได้รับออกซิเจนนะคะ ก็จะดันตัวเองขึ้นมาแล้วลอยขึ้นมา ลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าสารอินทรีย์หรือว่าเรียกว่าขี้แดดนั่นเองนะคะ เวลาที่ลอยขึ้นมาเนี่ยแล้วเราไม่ได้ตักออกนะทำให้ปริมาณของของเสียเนี่ยก็จะจมลงไปใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ แล้วเป็นการสะสมอยู่อย่างเงี้ยวนเวียนไปเรื่อยๆวนเวียนไปเรื่อยๆ เมื่อมีแดดเกิดขึ้นมานะคะ สีน้ำก็เขียว พอสีน้ำเขียวนะคะ ดันไปใส่ตัวลดสีน้ำก็ทำให้กระทบกับแพลงก์ตอน ซึ่งทำให้แพลงก์ตอนตายเพิ่มเติม ขี้แดดก็เลยลอยขึ้นมาเป็นจำนวนมากนะคะ และทำให้มีลักษณะของน้ำหนืดนะ พอน้ำหนืดเนี่ยสิ่งที่เราพบเลยของการน้ำหนืดก็คือออกซิเจนในบ่อเราเนี่ยจะต่ำลงเรื่อยๆนะคะ แล้วการผันเปลี่ยนของของเสียเนี่ยก็จะไม่ไหลเวียนนะคะ ยิ่งเราไม่ตักออกนะคะ แล้วไม่มีการถ่ายน้ำแล้วไม่ใส่จุลินทรีย์นะคะ ก็ทำให้เป็นดังภาพนั่นเองค่ะ เมื่อฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ทุกคนน่าจะทราบว่าการที่เราปล่อยให้น้ำเราเป็นลักษณะดังภาพเนี่ยจะมีผลกระทบอะไรกับกุ้งบ้างนะ ถ้าปล่อยทิ้งไว้นะคะหนึ่งเลยก็คือออกซิเจนจะต่ำแน่ๆ เมื่อออกซิเจนต่ำทำให้ในเรื่องของการหายใจการลอกคราบ แล้วก็กระบวนการสร้างการเจริญเติบโตของกุ้งเนี่ยก็จะช้าลง ยิ่งถ้าปล่อยให้น้ำหนืด แสงส่องผ่านไม่ได้ นั่นหมายความว่าการกินอาหารของกุ้งจะตกลงทันทีนะคะ นอกจากกุ้งจะกินอาหารลดลงนะคะ การลอกคราบการสร้างเปลือกที่ไม่สมบูรณ์นะ ยังมีผลกระทบอื่นๆนะคะ เมื่อเราทิ้งให้ของเสียอยู่ในบ่อเป็นจำนวนมาก แล้วอยู่เป็นเวลานานนะ นั่นก็จะก่อให้เกิดเชื้อแบคทีเรีย ซึ่งเชื้อแบคทีเรียพวกนี้เนี่ยก็จะทำให้เกิดโรคต่างๆในกุ้งนะคะ ซึ่งทำให้เปอร์เซ็นต์การติดของกุ้ง แล้วก็การเจริญเติบโตของกุ้งเนี่ยหรือแม้กระทั่งกระทบในเรื่องของการตายของกุ้งได้เลยนะคะ หลายคนคงอยากรู้วิธีการแก้ไขแล้วใช่ไหมคะ แต่บางคนอาจจะแบบเอะโอะอะอยู่ในใจนะว่าเฮ้ยน้ำเป็นขนาดนี้มันจะแก้ได้เหรอ แก้ได้นะคะ แต่ว่าต้องใจเย็นนิดนึงนะ ห้ามเร่ง ห้ามรีบ ห้ามใช้อะไรที่มันรุนแรงเด็ดขาดนะคะ สิ่งแรกเลยที่เราต้องทำก็คือตักขี้แดดออกก่อนนะคะ เมื่อลอยมาแบบนี้นะ พอตักออกเสร็จนะคะ เราจะเห็นว่าเป็นน้ำเขียวๆนะ จากนั้นนะคะให้เราใช้จุลินทรีย์ลดสีน้ำนะคะ ไปช่วยนะ ตรงนี้จะช่วยในเรื่องของการบำบัดแล้วก็ลดสีน้ำนะ บำบัดในที่นี้ก็คือลดของเสียที่ก้นบ่อได้ด้วยนะคะ จากนั้นเนี่ยเมื่อเราใช้จุลินทรีย์เสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้ควบคู่ไปกับจุลินทรีย์น้ำแดงนะ ตัวจุลินทรีย์น้ำแดงเองนะคะ เขาจะไปเก็บในเรื่องของของเสียก้นบ่อโดยเฉพาะอยู่แล้ว ส่วนในบ่อเนี่ยนะคะ ถ้ามันมีของเสียจำนวนมากนะ ออยแนะนำให้ใช้หัวเชื้อปูนสลายเลนร่วมไปกับน้ำแดงเลยนะคะ ตัวนี้จะเห็นผลได้เร็วยิ่งขึ้นนะ เมื่อใส่ของพวกนี้หรือว่าใส่ตัวจุลินทรีย์ที่ออยกล่าวมาเนี่ยลงไปเสร็จนะคะ ขี้แดดมันจะลอยขึ้นมาอีก เพราะว่าเขาจะไปเร่งแล้วก็ทำให้ขี้แดดลอยขึ้นมานะ พอลอยขึ้นมาเราก็ตักออกนะ เมื่อเราตักออกปริมาณที่มันแบบ จนหมดอ่ะ คราวนี้ขี้แดดก็จะไม่มีพื้นบ่อเราก็จะสะอาดนะคะ พอขี้แดดไม่มีนะคะ แพลงก์ตอนไม่ตายเพิ่มนะคะ น้ำเราก็จะเริ่มสวยขึ้นนะคะ อาจจะมีสีเขียวบ้างอะไรเงี้ย เราก็ใส่จุลินทรีย์ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะ หรือเราจะใช้ในส่วนของสารปรับสภาพน้ำก็ได้นะคะ เพื่อมาลดความหนืดความตึงนะ แต่จริงๆแล้วอ่ะตัวหัวเชื้อปูนสลายเลนนะคะ ตัวนี้เขาก็ลดความตึงผิวของน้ำอยู่แล้วนะ ทำให้น้ำโปร่งขึ้นอยู่แล้ว แต่หากว่ายังไม่พอใจนะคะ ก็ใช้สารปรับสภาพน้ำหรือว่าสตาร์เคียวันเนี่ยนะคะ ลงไปช่วยเพิ่มได้ค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าทุกคนต้องใจเย็นนะ อย่าใช้อะไรที่เร่งรีบนะคะ ค่อยๆทำตามขั้นตอนที่ออยแนะนำไปนะคะ ใครที่สงสัยและอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถแอดไลน์เข้ามาคุยกันได้นะ ส่วนใครที่มองว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็กดถูกใจเป็นกำลังใจให้กับออยหน่อยนะคะ ส่วนใครที่กำลังประสบปัญหานี้หรือว่ามีเพื่อนที่ประสบปัญหานี้นะคะ ก็แชร์เก็บไว้หรือแชร์ออกไปให้เพื่อนๆก็ได้นะคะ ใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆก็กดติดตามออยไว้นะ ออยจะมาอัปเดตคลิปเกี่ยวกับการแก้ปัญหาในการเลี้ยงกุ้งอยู่แบบนี้อยู่เรื่อยๆเลยสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ